สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ yaya อีกแล้วนะคะ และตอนนี้ค่ะ พวกเราก็ หนีมาเล่นน้ำคลายร้อนนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ที่หมู่บ้านปะคาโลโคอยู่นะคะ มาเล่นน้ำที่มาเล่นลำธารที่บ้านของอานะคะ วันนี้ค่ะ yaya ก็มากับหมูอ้วน แล้วก็เจ้าวราวุธ แล้วก็
อยู่ข้างหลังมองเห็นไหม
น้องอีกคนนึงแล้วก็น้องอีกหนึ่งคนนะคะ อันนี้ก็เป็นน้องสาวของพนมกรนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันก่อนดีกว่าค่ะ เพราะว่าเราต้อง น้ำมันไม่ค่อยลึกนะคะ เดี๋ยวเราต้องเขาเรียกว่าอะไรหมูอ้วน
อะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าไข่นี่เขาเรียกว่าอะไร
ช่วยกันกั้นน้ำ กั้น
เดี๋ยวเราจะมากั้นน้ำให้มันให้น้ำมันลึกขึ้นนิดนึงนะคะ น้ำอันนี้ก็เท่าเข่านะคะ ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่
มีลูกแทด้วย
มีอะไรนะ
มีลูกแทด้วย
น้ำเย็นไหมเออน้องโบ ฮะ
เย็นไม่เย็นดูหมูยังไงยังไงยังไงกัน
เจ้าลิงเจ้าลิงนี่เล่นน้ำก่อนใครเลยนะคะ
นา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 ไปเลย
โอ้ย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 จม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 
เออกันนี่จะว่ายน้ำฮะ
จับเข้าหู เกือบจมเลย
น้ำไม่ว่ายน้ำ
ทำไมไม่ไหวหนาวอ่ะลูก
น้ำไม่ว่ายน้ำ
หนาว
เออ เจ้าเราชัดจริง
อ่ะ
นั่ง นะแม่เอาแล้ว แม่เอาแล้ว
ไม่เอา เอาไว้น้ำมาเอาใช่ไหม ไว้น้ำมาเอา โอ้โหขี้มูกอ่ะ มาเร็วมาไม่ล้างขี้มูกให้มา
แม่
ฮะอืม
โอ้ย
แม่
มั่ว
เรายังไม่ต้องสระผมเราเดี๋ยวยังไม่อาบอีก
ล้างอันนี้
ไม่เป็นไรมันไหลมาแล้วหรือเปล่าไหลแหละ
น้องไหว
ลาลา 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 ลาลาลา ลา
อย่านี่ต้นงิ้ว
เหมือน
ต้นงิ้ว
ใช่เหรออันนี้เขาเรียกว่าต้นงิ้วอ๋อ
ต้นงิ้ว เดี๋ยวพาเดี๋ยวพาพี่วรวิทย์มาขึ้นต้นงิ้ว อุ้ยนั่งแค่นี้ก็เย็นแล้วอ่ะ
อุ้ย เอ้ยดีดี ดีดี
น้องง้อไม่เอาไม่เอายิ่งเอาสาวมาอันนี้นะไปหาแม่ไป ไปเล่นน้ำกับแม่ไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ๊โอ้ยไอ้ปลาปลาหน่อย
ไปว่ายน้ำไปหาแม่
ไปแล้วพาจับปลาปลาเร็วมา
นี่ ไม่มีจับปลาได้แล้ว
ก็ตั้งอยู่ ปากเคี้ยวหมดแล้วเนี่ย
ไม่เอาเลย
เอาเอาเลยเอาใส่นี้ โอ้โหมันสุดยอดเลย ลุง ส้มตาลจะรู้ช่างต่อไม่รู้ช่างต่อ แม่รู้ว่า ก็ต้องเป็นแม่
และอ้วนเลยเลยใช่ไหม
ไม่ใช่เหรอ แต่มันใช่ต่างนั่นแล้ววะ แต่ก็ไปม้วนลูกข้าวลูกเรียกใจมันถูกลูก ก็มันจะ เย็นมาก นั่งแค่นี้ก็หนาวแล้วเนี่ย ไอ้หลูกคนเจ็บตอนแค่นี้ฉันลูก
ปลา ปลาปลาปลา ไวไวน้ำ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  มามา อันนี้จะอะไร
เออ
อันนี้
ปลาแล้วเอาปลาปลาใส่ถุงแล้ว วันนี้ขี้เกียจไปเลยหมูอ้วนเนี่ยไม่ช่วยเลย
แม่ อย่าปลาว่าบ้านนะ
อืม อุ้ยปลาลูก ปลาปลา อะไรอย่างนี้ อุ้ยอุ้ย
หัวไอ้ร่วงนะ น้อยวันพุธ แม่ แม่
สงสัยวันหลังก็เอา วันหลังจะเอาจะไม่ไม่มาแล้วมั้ง
อื้อร้อนลูกตั้งไข่แล้ว
แล้วไหนมาเลยเหรอ
หนักจริง
กระโดด ไม่หนูกระโดดก่อนนะ แม่ กระโดด
กระโดดตรงไหน
กระโดดตรงนี้
ตรงไหน
อืม อืมอืม อืมอืมอืม เอฟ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  เอฟ
น้องวัว
อย่าป้าที่ตุ่มเลยมานี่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 ดูนี่ดูนี่มันดึง ไม่ดึงคือจะเช็ดดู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 เดี๋ยวเช็ดเช็ดเช็ดนะ
ไม่
ลงมา ลงมาไหม
โอ้ย โอ้ยลงแล้ว
โอ้ยอย่าทำนะ นี่ ไป ไปเลย เนี่ยตั้งยาติดอะไรอะไรก็เดี๋ยวดู มันหนาแบบ
แม่ แม่ดูเด็ดลบละละ
คือ
ดูเด็ดลบละละ
โอ้แล้วเอาหมาแหละ เดี๋ยวหอหน่ะหอ
เต้าตู้เนี่ย
ฮะ
เต้าตู้เนี่ย
ตามลงเลย
นี่ผู้สมทบทีมของเรามาแล้ว
ตัวตัวแหละ
โอ้ น้องเขาบอกว่าน้องเขาเดินมาจากบ้านเลยนะคะ ซึ่งก็ไกลมาก
หรอไว้หนูเนี่ยเจ๊ก็กินเนี้ยกินมาตัวหรอ
ไอเจตังกีก็จินยุกันหนาตัว
แม่แม่แม่เยอะ
อ๋อแม่ยิงเยอะตัวหนูห่อ
นี่ก็ดูหนังเยอะ
น้องเขา น่าสงสารมากเลยนะคะแดดก็ร้อนเดินมาจากบ้าน
ไกลมาก ขนาดเรานั่งรถก็ยังว่าไกลเลยอ่ะเขาเดินมา
น้องบอกว่าอยู่ที่บ้านร้อนนะคะแล้วก็ไม่มีเพื่อนด้วยเลย เดินมา เล่นน้ำด้วยนะคะ
เฮ้ย
อันนี้คือบ่อน้ำของเรา ดูว่าลึกเท่าไหร่
และตัว
มัวกังจูกามัวมัวปลิง มัวมัว
นี่นะคะ
อับลา
เลยเขานิดนึง เลยเขานิดเดียว นี่อ้าวนี่ของชอบของเจ้าลิงน้อยเพราะว่าชอบจับนะคะ ชอบจับเล่น
จับไม่ได้
ชอบจับเล่น
จับปลาปลา
เดี๋ยวจะพา ไป ดู ลำธารนะคะ น้อง เมื่อกี้น้องบอกว่าจะไปจับปลา จะไปจับปลาจะไปดูน้องจับปลาจับปลาด้วยมือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะไป แล้วรองเท้าก็ไม่ใส่มา รีบ รีบมาอ้าวหายไปไหนโอ้ เอาแล้วไม่เอาอะไรมาใส่เลยอะ ก็ เออ
แมลงเจอแล้ว เราเจอแล้ว
ได้แล้วเหรอเราแป๊บนึงกำลังไป น้องบอกว่า จับปลาได้แล้วนะคะ แล้วดูทางที่มา ก้อนหินมันลื่นด้วยนะคะ ต้องค่อยๆไป ฮึบ ดื้อ ได้แล้วได้แล้ว โอ้จับปลาด้วยมือเปล่านะคะ น้องเพิ่งจะจับได้เลยนะคะ นี่เด็กคนนี้เป็นคนจับ <laughs> จีจ้าลูกหอตัวแอร์ ลงจ้ามอง ลงจ้าเหรอ เดี๋ยวจะตาม เด็กน้อยไปนะคะ ต้องค่อยๆไปนะคะเพราะว่าก้อนหินมัน ค่อนข้างลื่นแล้วก็ เออ มันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวมันจะกลิ้งเอาได้นะคะ อุ้ย ต้องบอกเลยว่าน้องเขาชำนาญมากเลยนะคะเพราะว่า อยู่ที่นี่ก็ เล่นน้ำทุกวันแล้วก็จับปลาทุกวันนะคะ ระหว่างที่รอน้องจับปลานะคะ เมื่อกี้เดินมาจากนู่น เดินมาเดินตามน้องมา โอ้โมจนใช่มีมินเด้าก็ห่อ มีปลาตัวน้อยๆเยอะนะคะปลาตัวน้อยๆยังตัวน้อยๆอยู่ เดินกลับ โอ้ย น้ำเย็นมากเลยค่ะ <laughs> ตัวอะไร โอ้ยโอ้ยไหนล่ะ เดี๋ยว น้องจับปลาอยู่นู่นนะคะ yaya จะหนีไปเล่นน้ำแล้ว ร้อน ร้อนจะหนีไปเล่นน้ำแล้ว นี่มีต้นไม้ล้ม ต้นไม้ล้ม เลย ไปลำบากนิดนึงนะคะ โอ้ย โอ้ย ถ้าโทรศัพท์ตกน้ำขึ้นมานี่ จบเลยนะคะ ตอนนี้แดดกำลังร้อนเลยนะคะ เจอสาวอาบน้ำอยู่ค่ะทุกคน เจอสาวเล่นน้ำอยู่ ถึงแล้ว
ไอ้ที่มันนี่ลูก เออ
นู่หนาวยัง
ยังไม่หนาว
ยังไม่หนาว
ยังไม่หนาวแต่ปากเขียวหมดแล้ว
ดูปลาหมูอ้วน
เห็นไหมรอยเยอะเลย
แม่
ปลาหมูโอ้ย
เฮ้ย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 
ปลาหมูอ้วนอันนี้ปลาหมูอ้วนจับได้นะ เดี๋ยวยาจะขอตัวไปเล่นน้ำกับทุกคนก่อนนะคะ ตอนนี้ เดินไปเดินมาร้อนแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปเล่นน้ำก่อน
ระวังล้ม เดี๋ยวกล้องหาย
ล้มขึ้นมานี่
ได้กลับบ้าน
<laughs> ล้มขึ้นมานี่โทรศัพท์หายเลยนะ หายไปกับน้ำ เอ้ย เดี๋ยวไปเล่นน้ำกันเลยค่ะ หมูสองตัวเล่นน้ำอยู่นะ หมูหรือฮิปโป เอาหมูหรือเอาฮิปโปเลือกเอา
เหมือนกัน
แม่
ฮะ
แม่ฮิปโปอยู่นี่
ฮะ ไหนหรอ
ฮิปโป
หรอ
แม่เดินเล่นคือหนู
อันนี้น้ำไม่ลึกนะคะ เรามานอนแช่เล่นๆเฉยๆ
คน แม่
เฮ้ย
นะคะ
เฮ้ย
นอนแช่ให้หายร้อนเฉยๆ
คน
คนทำไม
นะคะ
คน
ทำไม
แม่คน
โอ้โห
คนทำไม
คนบีเด็กอยู่
ฮะ
เดิน
อ๋อ
พูดอะไรนะลูก
เดิน
ทำไมเล็บอันนี้ไม่สักพันมาเลย ติดเชื้อแน่เลย
ลูกทำอะไรอะลูก
น่าจะแบบมีกุ้งด้วยเนาะ
เออเนาะ
มีกุ้งด้วยแต่ติดกุ้งนี่
กุ้งแล้วก็ปูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
น่าจะสนุกเลยนะจับปู
ตัวเนี้ย เย็นว่ะ น้ำเย็นดีเว้ย
ตอนแรกว่าจะพาเด็กๆมาเล่นน้ำนะคะ สรุปก็คือ
เล่นเอง
เล่นเองสองคน
จ้าจ้าเฮ้ยข้างหน้าก็จะอาจจะนะ
ดูห้ามเล่นมานี่ไง
ทำไมจะไม่มีแบบจับปลาขึ้นมาแล้วหูแพงอย่างเงี้ยเหรอ
เราจะไม่ เล่นตรงนี้สิจะเล่นอะไรตรงนั้นล่ะ
หาคลองอยู่ หาทางอยู่เผื่อว่าจะมีคลองนะ แต่ว่าชอบฝันอ่ะเวลาที่แบบเห็นตังอยู่ในแม่น้ำเหรอ แล้วเราเวลาเก็บหนึ่งเหรียญปุ๊บอุ้ยทำไมมีหนึ่งเหรียญเนี่ยชอบเก็บอุ้ยแต่ก็ปลูกอุ้ยแต่ก็ปลูกแล้วก็ดูดูดูไปแล้วจะเห็นเป็นกองอยู่ชอบฝันอย่างนั้น
อ๋อ แสดงว่าจะเสียตังค์
ใช่เหรอ
เห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าฝันอะไรเกี่ยวกับต่างๆเงินเงินทองทองเนี่ย
อื ม
จะเสียตังค์ ถ้าถ้าจะให้ได้เงินอะต้องฝันถึงที่ ที่ที่แบบเรา เกลียดมากแบบ ในฝันก็คือแบบยี้มากๆอะไม่ใช่เห็นแบบเห็นค่าเห็นแล้วแบบรู้สึกเฉยๆก็ไม่ได้
อืม
ต้องเห็นที่แบบอุ้ยสกปรกจังเลยอะไรแบบนี้
แต่ว่าหมูเราไม่เห็นได้ตังค์เลย
จริงเหรอ
เกี่ยวด้วยเหรอ
ที่ของตัวเองเหรอ
ไม่ใช่แบบชอบฝันว่าไปงานแบบโอโป้ครูปรับปรุงเข้าใหม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำอ่ะในห้องน้ำเต็มเต็ม
โอ้
แล้ว เออ ไป
ไม่
ได้ตัวใหญ่ไหมได้ตัวใหญ่แล้วเหรอ โอ้โหตัวอ่ะ
ไหนดูสิ
แล้วตัว
โอ้หลานลูกเกอ
ไหนขอดูบ้าง
ไอ้ก้อนน่ะตั้งโป๊กคือแล้วล่ะ
ก็ด่าต่อด้วยกัน
เดี๋ยวอ่ะลูกตั้งอยู่มึงจะอู้
ไหนดูสิตัวใหญ่มากไหม โอ้โหจับอย่างนี้ให้ได้
โอ้ตัวเรา
แบบ ก็พยายามช่วยชีวิตหลานดูสู้เหรอ
เอ๊ะจะมีมีได้คุณเดลนะ
เฮ้ยนี่แบบนี้เราจะไม่เจอเหรอ
เดี๋ยวจะมาแก้มาจะไม่รู้ไหนก็ตัวได้จะเมื่อกี้นะ อะไรลูกเรียกดีๆคุยกับแม่ดีๆ
เดี๋ยวไปไปกินบ้างกินมา เดี๋ยวไปกินกินเนาะฮะ
กินก็คือแล้วก็เอาเสียบมา
จะมีนี้ก็เราจะต่อยชาติฮะ ก็ฮะโน ผมเชื่อหรอเอ๊ะชั่วโมงปลายโยเลย
เจ็บมาก เจ็บมากถ้าฉันเป็นปลาที่ฉันเสียใจมากเลย แต่เดี๋ยวนี้งงประโยชน์
เออเดี๋ยวว่าประโยชน์แล้ว
ฉันเป็นปลาที่ฉันเสียใจมากเลยนะ
นอกจากอย่างว่ากินกันเนาะไม่ฟันตัวดีมีตัวก็ไม่อิ่มนะ ต่อไปแล้ว
เอาไปจี้ไง
ต่อไปแล้วขี้ฟันเลย
จี้กับ พูดได้แบบ พูดได้แบบ
เอามา ก็แค่ดูนี่หัวเอ้ก็เมื่อกี้ตอนได้เขียวแต่ก็แต่กรอบๆในหัว ไหนตัวอย่างเลย มันทอเร็วก็มันก็หลุดทอเร็วก็มันหยอกเออ
เอ๋เห็นไปที่ละ
เอ้ยเอ้ยหลุดเข้าไปเอ้ย
อ๋อ
หลุดเข้าไป
โอ้ยนางเงือกโอ้ยนางเงือก โอ้ยจะเห็นยังไงแล้ว
มัดมัดไม่ก่อน ว่ามาจังเลย โอ้ยแล้วก็บางอีปลาเฉยปลาเหล่าอีปลาขึ้นน้ำเต็มบล็อกแต่แต่ไว้
วาย
mình nó tao qua ra bắt bắt cái coi tao muốn nó qua
บ้านเคยเมื่อ
เราจะอยู่หรอ กูสอบดูดีอย่างนี้เป็น คือที่กูได้ยินมาแล้ว อ่ะ เอาไปใส่อยู่เลย
เดินเดิน แล้วมึงไหวป่ะ ใส่ช่องอ่ะ
ต้องใส่ฟังด้วยเหรอ
ไม่ใส่ช่อง
ใส่เหรอ
พอแล้วเนาะ ฮะพอยัง ว่าแต่เมื่อพอที่ต้องถอยออกไป
ไปนี่มานั่งอ่านแผ่นตรงนี้ไป
ยกก็เขานะยกก็เขายกก็เขา มากระโดดลงมา
โอ้โหชิบัว ไม่รู้ เป็นบ้า ไม่รู้ชิบัว บาน
อันนี้มันนี้ มันนี้ไม่ใช่มุกอ่ะ เป็นชื่อ
ไม่ปังยีบ่มัวหรอ
ว้า
ชิบัวละ
ว้า
ที่เจ้ามันจะแบบเสียตังค์หรอ
จะได้ยินทาง
เอออยู่ปังเยต่อ ผมปังเยต่อ ไอ้ไม่ปังเย
cái bàn đi chọn chi tổ tha thế tha ê chọn chi tổ chi tổ lấy à con chú của ta này có hành được lấy
บอลลูกยีบอลลูก
Ê ê con nhiều ê nhiều chứ
ย่อ นี่ก็หนาตาลูกเลยหนู ผมว่าลูกเลยหนู
mò
นั่งลงไม่ตก
เป็นเป็นเดียวที่ได้เจ้าลูกเลยไม่ต่อ
Tôi biết rồi là có lúc làm gì.
เออช่วยลูกมันเลย
เป็นลุงเจลุงเจไข่คิ้วใช่ไหมมาดูมาไม่ถึงวันเดียวโอ้ไล่
เดี๋ยว เดี๋ยว
แล้วก็เอาไปโยนใส่อะไรนะบอก
อะไร
เออว่าชอบว่าชอบก็เหมือนว่าไหลไปได้เอี้ยแป้ไข่ไปดึงไล่เหรอ
Nói đây có đi.
เน่าเล็กลังเก่งเปียกเปียก
กางเกงเปียกเปียก
กัน เลย
เปียกหมดละ
เปียกเปียกกัน
อืม
กินนู่นเลยลังท้องตา
อยู่ก็เลยรองเท้ากา
เออ
ก็จินชัยก็ตะกะใช้รองเท้ากะเหรอ ฮะมานี่มา
เออ
รักสะอาดจริงๆเลยเราอ่ะ
มานี่มา มานี่
ไม่เห็นหมูเหรอ ไม่เห็นใช่ไหม
เห็นอยู่มั้ง เห็นเปล่า
เล่นน้ำยังไงหน้าไม่เปียกเนี่ย
ก็ไม่เล่นให้เปียกไง
ตัวเออจีอะตัวไอสดชื่นแล้วอ๋อ ทีนี่ต้องแบบเปียกทั้งหมดอะจะได้สดชื่น
แล้วหัวเธอก็ไม่เห็นเปียกไง
เอง คิดว่าจะแบบเดี๋ยวตอนเย็นไง
ไม่ต้องเอาเปียกแล้วเอาแค่นี้แหละ
เออ
เราสวยลงกล้อง ไม่สวยให้เราเห็นคนเดียว
มันไม่มาแล้ว
ไปเหรอและตอนนี้ค่ะ ก็เล่นกัน โอ้ย เล่นกันจนพอใจแล้วนะคะ นู มันเป็นยังไงลูกหนาวยังดูนี่ดูอะไรนี่ดูกล้องยังไงนี่หนาวยัง หนาวยัง
อย่าบอกว่ามีคนไม่ยอมกลับนะไม่ยอมต้องบอกนะ
หนาวแล้ว หนาวหนาวหนาวไปเช่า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 
ดู ลงก่อนใครแล้วก็ตอนนี้ก็ หนาวไม่ไหวตัวสั่นแล้วนะคะแล้วก็ yaya พบสาวคนนึงนะคะ เขาเล่นน้ำอยู่เขาไม่อยากจะกลับบ้านนะคะ
ไม่ไม่ไม่เล่นแล้ว
นู่นไม่ยอมกลับบ้านนะคะไม่ยอมขึ้นมานะคะ
สดชื่น ในนี้สดชื่น
พอยังพอใจยัง
ใกล้พอแล้ว
ใกล้พอแล้ว
พอใจ
เดี๋ยว
ไม่ใช่
ตอนนี้เที่ยงแล้วนะคะจะไปกินข้าวกันก่อนนะคะหิวแล้วหิวไม่ไหวแล้ว โอ้ยล้มลูก
แม่ แม่เล่นแล้ว
ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนเลยนะกันนะคะ
โอเค ไป
บ๊ายบายค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะน้องวูบ๊ายบายให้หน่อยน้องวู
บาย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 ก่อนบายบายกล้องหน่อยเร็วนู่นบายบายนู่นหนาวเกินบายบายไม่ไหวแล้ว
บายบาย
บ๊ายบาย วรวิทย์วรวิทย์น้อยไม่ไหวนะคะเดี๋ยวไปกันเลยค่ะบ๊ายบายค่ะ
ไป